ก็เมื่อก่อนพี่เป็นคนแรงมากไม่ยอมใครพี่น้องก็ไม่ยอมสามีพี่ก็มีปัญหานะตอนพี่ทะเลาะกับสามีพี่นะเกาหลีก็ตบเลยไม้พองลูกเสือพี่ตีเลยอารมณ์น้อยมากตีเลยนะพี่ไม่สนใจละพี่มีปัญหาน้องสาวจนน้องสาวเขาออกจากบ้านอ่ะแม่ผัวแม่ผัวเกลียดพี่หมดอ่ะเกลียดเขาเกลียดพี่เลยนะจนน้องชายเขาทูสีไทยเฮาในบ้านเนี้ยแม่ค้ามาพอพี่เปิดไฟปุ๊บบอกพี่นางยักษ์ตื่นนางยักษ์ตื่นแล้วทุกคนค่อนข้างจะกลัวพี่เนาะพี่เป็นคนเสียงดังเขาแกท่ามพี่ก็ว่าแต่พี่ไม่สนใจให้สามีเข้าใจคนเดียวพอแล้ว เริ่มเข้าวัดมาก็เริ่มนั่งสมาธิโดนต่อต้านทั้งครอบครัวมากสามีเขาไม่เห็นด้วยกับพี่เลยในเรื่องสมาธิเนี่ยเขาบอกว่ามึงยังสาวๆอยู่เลยมึงไม่ได้แก่เลยมึงจะเข้าวัดยังไงเข้าวัดคนแก่ๆนั้นพี่เปิด ดี เอ็ม ซี ก็ไม่ได้เพราะเขามาเขาจะเปลี่ยนอย่างอื่นไงพี่จะเลิกกับสามีมารอบแล้วนะเพราะว่าโดนกระแสเพื่อนมีข่าวมากมายเป็นไงเมียมึงไปวัดธรรมกายโดนดุไปเท่าไหร่อ่ะเขาก็มาเล่นกับพี่จนเขาบอกว่ากูกับมึงเนี่ยอยู่ใกล้กันไม่ได้นะพูดอย่างนี้เลยนะแล้วเขาบอกว่าห้ามไปวัดพี่ก็เอาอย่างนี้จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันมากตอนนี้ยังไม่ผิดให้กูไปวัดก่อนนะตราบใดถ้าผิดจริงๆกูจะไม่ไปแต่ตอนนี้กูขอไปก่อนแล้วพี่ก็ไปวัดเขาก็มีปัญหาเพราะว่าเขาต้องตื่นเช้าแทนพี่ถ้าพี่ขายของพี่กับสามีก็สู้รบกันมาตลอดที่จะฝืนไปวัดทุกเดือนทุกเดือนนะทำวิธีไหนก็ได้แต่ไปวัดบางทีเขาว่าพี่อะไรพี่ก็ไม่อยากไปพูดมากเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพูดคำไม่ดีออกมา พอพี่ไปกราบหลวงพ่อพี่เอารูปสามีพี่ไปด้วยหลวงพ่อเจ้าขาสามีลูกไม่มีสัมมาทิฏฐิเลยหลวงพ่อบอกว่าให้พี่ใจเย็นๆเย็นแล้วค่ะหลวงพ่อเย็นอีกลูกเย็นอีกค่ะเย็นอีกค่ะแต่จริงๆพี่ไม่เย็นหรอกด้วยที่ว่าไปวัดทุกเดือนทุกเดือนก็เจอกัลยาณมิตรที่ดีได้อยู่กับคำสอนหลวงพ่อมันก็ทำให้เราก็ใจเย็นขึ้นใจเย็นขึ้นด้วยบุญที่พี่นั่งสมาธิรักษาศีลมันก็เปลี่ยนเราเราไม่รู้ตัวนะคนใกล้ตัวเขารู้ว่าแล้วพี่เปลี่ยนพี่จากแม่เสือสิบนิ้วเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยถอดเล็บออกมาเลยอะจากคนที่ดุๆมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนพี่ปุ๊บปุ๊บดีนะ แล้วทุกวันนี้ใครๆก็โอเคกับพี่ในตลาดก็โอเคเหมือนไงสามีพี่อยากดีมันสิพี่เปิดไม่ได้ไม่ว่าเลยสักคำหนึ่งเปิดไปเลยไม่รู้ว่าเขาฟังกับพี่ด้วยเพราะอะไรไอ้คำพูดเนี่ยแม้นมืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมคือเขาเรียนของให้พี่เนี่ยแต่พูดตาม ดี เอ็ม ซี ได้เออเขาฟังไงพอ ดี เอ็ม ซี ช่องเสียนะเขาต้องรีบไปติดต่อเคเบิลนะรีบมาแก้ช่องนี้ทีช่องอื่นไม่เป็นไรช่องนี้มันเพราะเมียดูทุกวันเขาว่างั้นนะแล้วเขาก็เปลี่ยนดีขึ้นดีขึ้นทุกวันนี้เขาไม่เคยห้ามพี่ไปวัดเหมือนก่อนก็ไม่พูดไม่ว่าพี่ไปไหนก็ไปเลยพอเห็นพี่เปลี่ยนแปลงเขาถึงเข้าใจพี่ไง ลูกชายพี่ติดยาพี่ก็ทำทุกทางนะสองคนตายายนะลูกพี่เนี่ยออกจากบ้านไปเนี่ยสามีต้องตามไปเอากลับมาก็เด็กติดยามันก็มั่วสุมไปทั่วนะพี่ก็พยายามเอาลูกชายเข้ากลางก็อธิษฐานหลวงปู่พ่อคุณยายนะช่วยให้ลูกชายลูกเป็นเด็กดีเขาเปลี่ยนแปลงที่บุญที่เขาบวชด้วยนะโครงการ เจ็ดพัน ตำบลก็ชวนเขาทำบุญให้เขาฟังธรรมะสวดมนต์ดูเขาดูตัวอย่างจากเราแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของแม่ดีแหละเขาค่อยๆดีขึ้นทุกวันนี้ลูกชายพี่เปลี่ยนน่ะจากเด็กที่เกเรมากๆจนเปลี่ยนเป็นอีกคนนึง บนแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของพระพุทธศาสนา เป็นศูนย์ประจำจังหวัดด้วย เราทำเพื่อสร้างคนให้คนเป็นคนดี เมื่อปีที่แล้วมีโครงการคนบวชก็มีกินเหล้าเมามาเลย วัดศูนย์นี่นอนเปะเลยกินหึงเลย จากคนที่ติดเหล้าเขาก็อยู่ในโครงการมันก็เลิกเหล้าได้ไงเขาเป็นคนดีขึ้นมาเลยนะ ก็เป็นความภูมิใจพวกเรานะหลายคนเลย เปลี่ยนแปลงเยอะมากทั้งเณรทั้งพระก็ผ่านมาหลายรุ่นแล้วนะก็ได้สร้างคนให้คนเป็นคนดี พวกเราก็ได้บุญของเขาด้วย ก็จะทำต่อไปต่อไปเรื่อยๆ ด้วยหลวงพ่อนะพี่เข้ามาเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นในตัวพี่เองด้วยที่ว่าพี่นั่งธรรมะรักษาศีลและทำตามคำครูเนี่ยนะมันทำให้พี่ดีขึ้นชีวิตพี่ดีขึ้นมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีหลวงพ่อพี่ก็ไม่ดีแบบนี้ต้องขอบคุณหลวงพ่อที่ทำให้พี่เป็นอีกคนนึงจากคนดุมากๆกลายเป็นคนใจดีอ่ะเป็นนางฟ้า <laughs>